สวัสดีครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สาขาบางนา ติดกับข้างไบเทคบางนาเลยครับ นี่พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Hilux Revo ครับ 4 ประตูนะครับ Double Cab เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา สีส้มทั้งแถวเลยครับนะติดตั้งแคลิบอยนะครับ เสมอหัวเก๋งนะ รุ่น J พัทครับ มีอยู่น่าจะ 2 ปีนะครับ ก็คือจะมีปีรุ่นนี้หน้านี้นะ เป็นปี 2017 นะครับ นี่ 2017 ทั้งแถวนะครับ ครึ่งแถวนะครับ ปี 2017 นะ ติดตั้งแคลิบอยเสมอหัวเก๋งครับ แบบสูงก็มีนะครับ นี่แคลิบอยแบบสูงก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเสมอหัวเก๋งนะครับ หน้านี้นะ ปี 2017 ครับ แล้วก็จะมีหน้านี้นะ ปี 2019 ครับ มีทั้งเสมอหัวเก๋งนะครับแคลิบอยนะ และหลังเต่านะครับ ตัวสูงนี่ มีเข้ามาเยอะเลยครับนะท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ 0835496696 ครับ ติดต่อเซลปิ๊กหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับสาขาบางนานะ ที่สาขาเทพรักษ์ก็มีนะครับ สะดวกที่ไหนแวะชมที่นั่นได้เลยนะครับ Smart Cab ก็มีนะครับ สีส้มนะ ส่วนใหญ่จะเป็น 4 ประตูนะครับ สนใจสอบถามได้เลยครับ ถูกใจแล้วค่อยซื้อนะครับ ถ้าราคาคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็ถ้าเป็นปี 2019 นะ หน้านี้นะครับ 4 ประตูอยู่ประมาณ 3 ปลายครับ ประมาณ380 ใบเทานะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 4 ประตู ปี 17 นี่ สีส้มนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 270 ใบเทานะครับ โดยประมาณนะ ราคายังไม่มานะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ สนใจสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ